สวัสดีครับ จากทางร้านนครโซล่าเซลล์ครับ นี่มาติดตั้งนะครับชุดปั๊มน้ำ อันนี้เป็นบาดาลนะครับ เป็นบ่อห้านิ้วครับผมท่อออกสองนิ้วนะครับ เป็นปั๊มแรงครึ่ง เอนดูโรนะครับผม อันนี้หย่อนลงไปที่ยี่สิบเมตรนะครับผมหย่อนได้แค่ยี่สิบเมตรนะครับ ปริมาณน้ำที่ได้ก็นี่ครับ ก็ออกเต็มท่อครับผมหน้าฝนนะครับ แต่น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบ่อนี้ก็เลยออกออกพอออกได้ครับผม ต้อง สูบให้ใสก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้แผงโมโนสี่ร้อยวัตต์ครับผม สี่แผงนะครับ ครับมาดูไฟนะครับ แรงดันที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดโวลต์นะครับกระแสที่ หกจุดหก แอมป์ รอบที่ สองพันหกร้อย เก้าร้อย วัตต์นะครับผม ปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น ac dc นะครับผม ตัวนี้ใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ใช้ร่วมไฟบ้านด้วยนะครับ สลับกันใช้งานได้นะครับหรือว่าผสมก็ได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นบ่อบาดาลครับ เดี๋ยวจะมาลองนะครับ เป็นปั๊มหอยโข่งครับผม หนึ่งจุดห้า แรงอ่า หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า แรงเหมือนกันนะครับผม หนึ่งจุดห้า แรง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ครับ เป็น ac dc ครับผม ครับ ตัวนี้เราจะลองกับไฟฟ้าก่อนนะครับ ครับผม ยังไม่กรอกน้ำเนาะลองดูครับผมว่าจะขึ้นไหม ครับไฟฟ้านะครับผมทีนี้ ปั๊มทำงานครับ ตัวนี้ชุดนี้ใช้แผงเดียวกันนะครับผม ลูกค้าจะสลับกันใช้งานนะครับ ว่าจะ ใช้แผงหรือว่า ใช้ไฟฟ้านะครับผม อันนี้คือไม่มีน้ำนะครับตัดที่ พี ห้าสิบ ครับผม นี่เราต้องกรอกน้ำก่อนนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้นาน เพิ่งติดตั้งนะครับ พี ห้าสิบ ครับผม ชุดนี้หนึ่งแผงนะครับ ตัดไปใช้กับ ปั๊ม ไดโวเล็กครับผม นะครับเป็นเบเกอร์นะครับ เกอร์ตัวเล็กครับผม อันนี้ก็จะสลับไปใช้ไดโว ไฟก็ตกลงไปที่สักสามร้อยวัตต์ครับ เพราะว่าไฟจะดึงไปที่ ปั๊มไดโวตัวเล็กครับผม แรงดันที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ลดลงมาสักสิบโวลต์ครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองกรอกน้ำก่อนนะครับผม ครับทำสวนครับ เป็นหน้าฝนนะครับผม เข้าออกลำบากหน่อยครับ โอเค สนใจนะครับติดต่อร้านนครโซล่าเซลล์ครับผม ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม แปด สาม สาม ครับ อยู่ที่นครพนมนะครับผม ใจงานติดตั้ง โซล่าเซลล์ครับชุดปั๊มน้ำบาดาล ปั๊มหอยโข่งชุดไฟฟ้านอนนานะครับชุด on grid off grid ทางร้านเรา รับทำได้หมดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ